สวัสดีค่ะ พี่นุชนะคะ วันนี้พี่นุชจะมาพูดถึง สาม ข้อผิดพลาดที่ไม่ควรทำหลังจากเพิ่งอกหัก ข้อหนึ่งก็คือมีคนใหม่ทันที คุณไม่ควรจะมีคนใหม่ทันทีเพื่อเอามาคลายเหงา หรือว่าจะเอามาทดแทนคนรักเก่าที่เพิ่งเลิกกันไปนะคะ เพราะสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดมากๆ อ่า เพราะว่าตอนที่คุณอกหัก คุณกำลังเศร้าเสียใจ และในพลังงานตอนนั้นของคุณน่ะเป็นพลังงานที่ต่ำมาก มันจะทำให้คุณไปดึงดูดผู้ชายที่มีพลังงานเหมือนกัน ผู้ชายที่อาจจะเป็นผู้ชายที่มีพลังงานลบ หรือว่าเป็นผู้ชายที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณ ทาง ทางที่ดีที่สุดนะคะ คุณควรจะ ปล่อยใจตัวเองให้มีความสุข ให้อยู่กับตัวเองให้ได้ก่อน อยู่กับตัวเองให้มีความสุข และเมื่อนั้น เมื่อถึงวันเวลานั้น คุณจะดึงดูดผู้ชายที่มีความสุขเหมือนกัน ผู้ชายดีๆเข้ามาหาคุณ สองนะคะ ก็คือการหาโอกาสแก้แค้นตลอดเวลา การที่ตัวเอา เอาตัวเองไปผูกใจเจ็บแบบนั้น มันไม่ช่วยทำให้อะไรดีขึ้นมา คุณมีแต่จะทุกข์ระทมมากไปยิ่งขึ้น และมันเป็นพลังงานที่ต่ำมาก เพราะว่าเมื่อคุณ เอ่อ คิดจะแก้แค้นเขา ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ด้านร่างกาย ทำร้ายร่างกาย หรือว่าด่าทอด้วยคำหยาบๆคายๆ สิ่งนั้นไม่ควรทำนะคะ การแก้แค้นแฟนเก่าที่ดีที่สุดก็คือปล่อยเขาไปตามทางของเขาค่ะ และคุณก็พัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น ทำตัวเองให้ดีขึ้น ทำให้เขามองย้อนกลับมาว่า เออ เขาเสียดายที่ทิ้งคุณไป แต่ถ้าคุณยังเป็นคนเหมือนเดิม อารมณ์เกรี้ยวกราดแบบเดิม เขาก็จะคิดว่า เออ คิดถูกแล้วที่ทิ้งคุณมา ทางที่ดีที่สุดพัฒนาตัวเอง ทำตัวเองให้ดีขึ้น เลิศๆ เชิดๆ ค่ะ สามนะคะ ก็คือการพยายามเปลี่ยนตัวเองให้เขากลับมาชอบ การที่คุณพยายามจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขากลับมาชอบ โดยการที่ไปศัลยกรรม หรือว่าไปแปลงโฉมให้คุณเปลี่ยนไปเนี่ย สิ่งนั้นมันไม่ใช่ตัวคุณนะคะ มันยิ่งจะทำให้เขามองคุณว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นคนที่ไม่มีจุดยืนในตัวเอง สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือ คุณควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พัฒนาตัวเองในด้านหุ่นของคุณให้ดูดี ฟิตอยู่เสมอ ออกกำลังกาย หรือว่า เอ่อ จะไปลงเรียนคอร์สโยคะ หรือคอร์สทำขนม คอร์สออนไลน์ใหม่ๆ สิ่งนั้นจะทำให้คุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก็กดติดตามเพจพี่นุชได้นะคะ และพี่นุชจะมี เอ่อ สาระดีๆมาแชร์เพื่อนๆได้ฟัง ถ้าคลิปนี้วิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็ เอ่อ กดไลค์กดแชร์พี่นุชด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ